ไปดีกว่า อยากกินขนมจีบใจจะแย่แล้ว ถึงแล้ว เจ๊คะเจ๊คะ อะไรเหรอจ๊ะจูบีแหมยกขยงมาทั้งครอบครัวเลยนะ อ๋อ เมื่อกี้แม่หนอนนี่มาใช่ไหมคะ ใช่จ้าใช่จ้าแล้ววันนี้สนใจจะมาซื้อขนมจีนอ้อย ซาลาเปาเจ๊ละสิ ใช่ค่ะใช่ค่ะเจ๊นี่ตลกอ่ะฮ่า แล้ววันนี้สนใจซาลาเปาไส้อะไรล่ะจ๊ะ หนูชอบกินไส้หวานค่ะ งั้นเอาไส้หวานไส้เค็ม แล้วก็ขนมจีบ3ค่ะ แล้วซาลาเปาเนี่ยอย่างละลูกใช่ไหมจ๊ะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า หนูเอาหวาน2เค็ม1ค่ะ จัดไปจ้า ค่ะค่ะค่ะ หยิบกัน เดี๋ยวหยิบกันดีกว่า ปึ๊บ เฮ้ย เอามานึ่ง ก่อนดีกว่า เปิดฝาครุบ หยิบอีก จึบเปิดฝาครุบ แล้วก็ นี่แล้วก็เปิดฝาครุบ กึบ ปึ๊บแล้วก็ อีก โอเค ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปิดฝา ปุ๊บ แล้วก็ปึ๊บได้แล้วจ้าจูบีไหนคะเจ๊นี่จ้าเท่าไหร่คะเจ๊ อ๋อไม่แพงเลย10 บาทจ้า ได้ค่ะเจ๊ นี่ค่ะเจ๊ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะเจ๊เดี๋ยววันหลังหนูจะมาใหม่ขนมจีบร้านเจ๊แล้วก็ซาลาเปาอร่อยอร่อย กลับบ้านดีกว่า งาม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 อร่อยอร่อย